สวัสดีค่ะพี่น้อง มีภาพพี่น้องลงไฮ่ลงนาค่ะพี่น้องลงทุ่งนา ฝนตกเบิดมือพี่น้องอากาศหนาวแล้ว ตกแต่มื้อวานค่ะพี่น้อง สองมือแล้วค่ะไม่มีแดดเลย ตกเบิดมือ ตกพอลิ่นๆนี่ค่ะพี่น้องบ่ตกแห้ง อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องลงทุ่งนาหาแนวกินค่ะ ยายขันทอง มาหาเทา ไปลาบ ทางอื่นคือได้ออกห่วงออกหมดแล้วทางนี้ว่าท่านได้ออกห่วงอยู่พี่น้องเอ้ย ยายขันทองอยากกินลาบเทา มีบ่แม่ บ่กล้าลง <laughs> วัดหยาคือหลายแต่ คือบ่เกี่ยวเลยนี่พี่
ก็คือจะเกี่ยวเลยนี่
ก็ไม่สมบูรณ์ไหม
เอาละ เกี่ยวบอกว่าเกี่ยวอยู่ นี่ไง
หลายวะ ตรงนี้มันบ่เป็นสานี่นะแม่นบ่โอ้นั่นเด้เท่าเต็มเลย
ก็สาตัวนี้
สาขุดอยู่บ่แม่นไว้บ่หม้องนี้
ก็ขุดตัวนี้
แต่ พี่น้องไม่คันเอาเท่า เท่ากำลังออกหลายเลยเขียวเต็มเลยนั่น กำลังออกงามพี่น้อง เครื่องกลางโฮมนี่ค่ะพี่น้องฝนตกลิ้น <laughs> ยานโทรศัพท์พัง <laughs> เพิ่งมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง หาอยู่หากินแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง อยากกินเท่ากับยางลงทงหน้า หลายเลยออกหลายคักเลยตัวนี้ ไปลาบใส่หอย ลาบใส่หัวหอยก็แซ่บ นะพี่น้องเอ้ย ฟาดงามแท้โชว์กันนะยายขัน ยายขันท่านสวัสดีท่านผู้ชมอยู่ หนาวพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาหาเท่าไปลาบ ลาบงัวก็บ่แซ่บคือลาบเท่า
แนวแซ่บพี่ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็มักคือกันนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บคุณแม่ทั้งคุณเต็มเลยร้อยเต็มอยู่ โอ้ยเอาซอยยายขันบ่ได้พี่น้องค่าห่ม ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา หลายคักเลยมีแต่งามๆเฮาก็ไปหาเอาทั้งคุณจะว่าโดน ค่ะพี่น้องเท่าบักหลายเลยค่ะ มาเด้อพี่น้องเคยกินน้ำเคยกินบ่ค่ะพี่น้อง สายไง เอาอยู่ข้างๆฟัง คุณแม่แม่ร้อยเต็มเลยทั้งนั้น เขากำลังออกงามๆพี่น้องเอ้ย ของชีวิตอีสาน บ่ค่อยได้ซื้อกินดอกค่ะพี่น้อง อาหารบ้านๆเฮาเนาะค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกหมูพวกหยังก็ซื้อแน่เนาะค่ะพี่น้อง แต่อยู่เฮือนผู้เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยกินเนาะค่ะ มักกินแต่พอน้องภูมิใจละค่ะพี่น้อง มักหมูมักนั่นเพิ่นกินจั่งซี้บ่เป็นเนาะค่ะ ซิมได้ แต่ให้กินเพิ่นก็กินบ่แล้วเนาะค่ะ กินบ่เป็น กินคำสองคำ อากาศทุ่งนาพี่น้องเย็นเย็น เป็นตานอนเว็นคัก ฝนก็ตกรินปอกแป๊กปอกแป๊ก หากินแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง เราจะไปหาเห็ด <laughs> กำลังออกหลายค่ะ เส้นเป็นเส้นอยู่พี่น้อง เส้นรวยอยู่ นี่แหละค่ะพี่น้อง หาจั่งซี้แหละค่ะ เทา แม่ อีแม่คือบ่เทาลงต่ำๆแน่
เอ้ย สิจะลิ้นหลาย
ลงต่ำๆ แหมก็แกว่งแน่เหือ ลงต่ำๆ มันสิไปอยู่ต่ำๆก่อนเด้ พี่น้อง ซาวเอาจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นแถวเต็มเลยนี่ เขียวเต็มเลยทั้งคนคือกัน โอ้ย นี่แหละหม่องหาเฮา สวนเบิ่งกันนะ เทิงกันโทรศัพท์แบตก็สิหมดพี่น้อง พ่วงใส่กันกับ power bank <laughs> ที่เป็นเขียวๆจั่งซี้ค่ะ นี่พี่น้องเป็นเส้นซื้อเลย กำลังอ่อนๆงามๆ
มันก็บ่มี อันนี้ก็บ่เห็น
เป็นเส้นคือเส้นผมพี่น้องงามๆ ยังเทาอ่อนๆอยู่ค่ะ พี่แม่เต็มเลยทั้งพี่ โอ้ย หลายคัก ทั้งผุ่นแฮงแม่ทั้งหลายผุ่น ขาว นั่นเด้ เห็นบ่ผุ่น ใสๆ น้ำใสๆผุ่น ทั้งผุ่นปะ ให้ขันทองไปเอาทั้งพี่กันค่ะ พี่น้องมีแต่เทาเลยค่ะ พี่น้องเขียวๆนี่ <laughs> สิรวยมีแต่งามๆ หลายหลายค่ะพี่น้องเต็มเลย ของนี่สั่งมาเอา
ก็หาอยู่หากินนั่นที่ละ หาเท่า หากระปูหาบักหอย ยามนี้มา
บ่อึดแนวกินบ่ยามไร่ยามนามา
ไม่กินดอก หาจังที่ละ
พี่น้องหลายหลาย
แต่หน้าหาอยู่หากินจังที่ไป มันมีมันก็บ่หลายปานใดดอก คนหาขาย เงี้ยบ่หาขายจะเสียดอกหากิน มันพ่อได้กินดอกกับเมีย มันเจ้าหาขายก็ขาย
สิงามงามพี่น้องสิด้วยอยู่
กินก็สิขายน้ำเพิ่นดอก
เหลาขึ้นเหลาขึ้นจะเท่างามๆสำหรับพี่น้อง ฝนก็ตกลิ้นแห้งแล้ว ไหนในปลาเขา
จะที่ปล่อยเอาที่แบบนี้กินเนี่ยก็บ่เอา อันนี้กินเนี่ยก็เอาไปกิน เรียกออก
ก็ไปเลือกอีกเทียนึงอยู่ดีค่ะพี่น้องนี่ไปล้างน้ำอยู่บ้านอีกเนาะล้างหลายน้ำอยู่ค่ะแล้วก็ไปลวกน้ำร้อนเนาะค่ะ สิลาบสู้พี่สู้น้องกินแล้วค่ะบัดนี้ ลาบเท่าพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำห้อนลวกน้ำห้อนฟักดีๆใช่หรอ ฟักเอาที่ยำบ่แหลก
มึงว่าพี่น้องจักหนาวว่าหนาวยายขันทอง <laughs> ทั้งเสือแขนยาวทั้งฮีหนา ไม่มากันแดดดิค่ะพี่น้องนี่กันลมมันหนาว
แต่ว่าเรียกดีก็บ่เอาดิ
เลือกอีกเส้นหนึ่งอยู่บ้านจ้ะ
เรียกดีสองรอบ
พี่น้องค่ะเดียวเลยค่ะนี่ หลายๆให้พี่น้องเข้าหลาย
ได้ดิ
พี่น้องน้ำเขียวๆนี่มิตรเท่าดีค่ะพี่น้อง หลายคัก มันแก่ก็หลายเนาะ
ปล่อยดึงออกที่เด็ก
หากินแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง
ปล่อยดึงเอา ขาออกใหม่ เนื้อหลายก็บ่เอา
กินได้ทุกมื้อค่ะพี่น้องยายขันทองแล้วกินได้ทุกมื้อลาบเทา โอ้ย อยากลงไปหาเลย เก็บผักบุ้งไปนำค่ะพี่น้อง ได้ฮอดผักบุ้งก็ยอดงามงามพี่น้อง ยอดใหญ่ๆ ได้ฮอดเทา ไปหาอีกพี่น้อง บ่ทันได้พอ กำลังเอาเทาค่ะ เป็นด่างเป็นด่างอยู่ค่ะพี่น้องเนี่ย หลายคัก เอาอยู่สาให้พี่น้องละ เป็นเส้นเป็นเส้นงามๆ ซะแล้วค่ะพี่น้อง ลมก็แฮงๆ ค่ะพี่น้อง ทั้งฝน ฝนบ่แฮงหรอกค่ะ มีแต่ลมแฮง พี่น้อง เอาอยู่สา เอาอยู่ขอบๆ เอาอยู่ฝั่งสาหลายคัก ผักบุ้งก็หลายหลายพี่น้อง อยู่ในน้ำเป็นยอดงามๆ ค่ะ พอแล้วละ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวได้บักหลายเลยค่ะ จับยกขึ้นเบิ่งได้ไหม จับเส้นไหม ดึงเส้นขึ้นมา เส้นรวยอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ บักหลายเลย งามๆ ซะแล้ว พี่น้องได้บักหลายเลยค่ะ เทา
หลายคัก หลายคัก
เนี่ยพี่น้องได้บักหลายเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง จบคลิปกันเด้อค่ะ ได้ฮอดผักอันนั้น ผักบุ้งพี่น้อง ไม่ต้องยอดยังไง ไปกินกับตำหุ่งพอดีเลยค่ะ เบิ่งแหน่
หลายค่ะ มดแดงกัด สวัสดีค่ะ เออ แล้ว
กลับบ้านกันพี่น้อง
บ้านได้หลายแล้ว บ้านก่อน
ได้เทิงเทาเทิงอัน ผักบุ้งยอดงามๆ มันหล่นเหรอ เก็บเนี่ย พาพี่น้องกลับบ้านค่ะ วันนี้ได้แนวกินแล้วค่ะวันนี้
มดแดงก็มี